อ๋อขึ้นมาก็ตายแล้วเนาะ
ใช่ครับ คือปั๊ม CPR แล้วก็คือไม่มีชีพจรแล้ว
โอ้ โอ้ครับครับผม
ร้อยเวร
มาจากตรงนู้นน่ะ ยังไง มันเจอ พี่แจงจะกลับกับใครวะ พี่แจงไปกลับกับเยเตียง
เนี่ย ใน รถ ลงไปในคลองครับ
ลงไปในคลองเขาอยู่ยังไงอ่ะ
ใช่ เขาอยู่ในน้ำเลยครับรถทับ
รถทับ
ล่าง
โอ้
ครับ
จมน้ำเลยปะ
จมน้ำเลยครับ
เอาขึ้นมานี่เป็นยังไงยังตายแล้ว
เสียชีวิตครับ
อ๋อครับ พอรู้ไหมว่าเขาเป็นยังไงตอนก่อนเกิดเหตุ
อันนี้ไม่ทราบ
ครับครับ โอเค
เพราะว่ามาถึงกันก็เห็นลงไปแล้ว
อีตรงจุดนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เขาเรียกถนนตัดใหม่
บ้านอะไรไม่รู้ตรงนี้
บ้านเกาะยายสาว ตำบลบ้านพา
ครับครับผมโอเค
ผมไปช่วยเขายกมอเตอร์ไซค์มีชาวบ้านก่อนแล้ว
เห็นศพเขาเป็นยังไงสภาพตอนนั้น
อ๋อแบบนี้นะครับนอนคว่ำหน้าอยู่ครับ
นอนคว่ำหน้าอยู่
ครับรถทับอยู่ครับ
โอ้รถทับเลยนะ
ครับผม
อยู่กลางสระเลยป่ะ
ครับผมแค่ปากท่อเลยครับกลาง
น้ำลึกประมาณเท่าไหร่นี่
ประมาณ2 เมตรครับ
โอ้จมเลยไหม
จมเลยครับจมถึงพื้นเลยครับอ๋อน่าจะประมาณ 11 โมง 9 โมง
อืม
9 โมง ที่ได้รับแจ้งเนาะ
โอ้ขึ้นมา CPR
CPR ครับผม
ไม่ฟื้นเนาะ
ครับผมไม่มีชีพจรตั้งแต่ข้างล่างแล้วครับ
อ๋อครับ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 โอเคหนูชื่ออะไรลูก
ครับ ผมเหรอครับ
อ่า
พรพจน์ขวัญสุขครับ
ครับผมขอบคุณมากครับไปก่อนเกิดเหตุนี่แกไปไหนมา
มันอยู่ที่บ้านผมครับ
เออแล้วแกจะไปไหน
เขาบอกเขานอนเปขาดแล้วเขาจะไปเอาเปมานอนของเขาเองไหม
เออเออ
ที่เนินหอม มา
เออ
แล้ว
บ้านเขาอยู่ไหน
บ้านเขาก็อยู่ที่หนองบัวนี่แหละ
เออขี่จากหนองบัวแล้วจะไปไหนต่อนะ
เขาจะไปเนินหอมครับไปบ้านที่เขาพักอยู่อาศัย
เออเออเออคุณลุงอยู่กับเขาเหรอบ้านน่ะ
มันมาอยู่กับผมเลยครับมันอยู่ได้5 วัน
ได้5 วัน คุณลุงเป็นอะไรกับเขา
เป็นลุงครับ
เป็นลุงลุงชื่ออะไรนะ
ลุงอำนวยครับ
ชื่อลุงอำนวยนามสกุลอะไร
แท้คุณครับ
อายุเท่าไหร่
69ครับ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
37 หมู่ 6ครับ
ตำบล
ตำบลบ้านพระครับ
บ้านอะไรตรงนั้น
เขาเรียก บ้านหนองบัวครับ
จ้าจ้า คนตายชื่ออะไรครับคุณลุงครับ
ต้องถามพี่สาวเขาครับ
โอ้
น้องสาวครับ
โอ้โอ้มาอยู่กับลุง5 วันเนาะคุณลุงไป
ผมเรียก เดียวเดียวประจำนายเดียวครับ
อ้าวอ้าวโอเคครับ
คิดว่าเป็นพี่ชายลุงบอกว่ามีคนขี่บอกว่าไอ้เดียวลูกชายสมตายแล้วลุงข้างทาง
แต่หนูขี่ผ่านมาแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นพี่ชาย
คือหนูขี่เลนนู้นหนูขี่เข้าหนองบัวแต่
อ๋อ
กู้ภัยมาเลนนี้แล้ว
แต่หนูได้เห็นรถหมอแล้ว
เห็นแล้วแต่หนูไม่รู้เป็นพี่ชายแล้วหนูเข้าบ้านเขาบอกว่าไอ้เดียวลูกชายสมลงข้างทางตายแล้วก็ว่างั้น หนูขี่ย้อนมาดูพี่ หนูมาจาก
หนูมีพี่น้องกี่คนลูก
อันนี้เขาแม่เดียวกันแต่เขาคนละพ่อค่ะแม่เดียวกัน
อ๋อค่ะ
เป็นพี่ชายคนโต
ค่ะพี่ชายคนโต
ตอนนี้เขาก็ตัวคนเดียวเขามีครอบครัวก็เลิกกับครอบครัวก็นานแล้ว
อืม ก่อนหน้าเขาคุยอะไรกับหนูบ้างไหมคุยแบบเป็นลาง
เมื่อวานนี้เขาเดินมาหาหนูที่บ้านหนองบัวเขาบอกว่าพี่ขอโทษพี่จะเลิกกินเหล้าแล้วแบบว่าพี่ขอโทษพี่ผิด หนูบอกว่าถ้ามึงเมาไม่ต้องคุยกับกูไว้ตามมาค่อยคุยกันแล้วหนูก็เดินหนีมัน
อืม
ทำไมก็ไม่กินเหล้าต่อ
อืมไปกินเขากินกับใครอ่ะเรา
กินกับคนที่บ้านหนองบัวสองสามคนค่ะก็คือกินปกติแต่เขากินแล้วเขาเมาก็ไม่ได้ออกนี่แกออกมาเลย
อืม
แต่ยังว่าจังหวะดู
เขากินแต่เมื่อวานนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไม่เช้ายังไม่ส่างอีกเหรอ
เมื่อเช้าเขาก็กินกันใหม่
กินไปถอน หนูชื่ออะไรลูก
สุปานีค่ะ
สุปนีนามสกุลอะไรลูก
เจือจานค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
30ค่ะ
ค่ะอยู่บ้านเลขที่เดียวกันไหม
ค่ะ
ค่ะ
อยู่1/6ค่ะ
หมู่อะไรคะ
หมู่19 ค่ะ
หมู่ 19แล้วตรงนี้หมู่อะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าต้องถามลุง
ตำบล หนองบัวนี่บ้านพระไหมลูก
ค่ะเขตบ้านพักค่ะ
ค่ะแล้วตรงนี้มันบ้านพระไหมเนี่ย
ต้องถามลุงอะว่านี่คือเขตอะไร
ค่ะค่ะโอเค อืม
เหล้าอะ
พุ่งที่ตัดไม้นะอยู่บนพระอยู่
พุ่งผู้หญิงเนี่ยที่ขาไม่ดีทำในที่อยู่บ้านข้างบ้านช่างนั่นน่ะอยู่บ้านมะพร้าวเนี่ย พี่ชายหนูเขาเลิกกันแล้วพี่เดียวไปขับรถเมา
เขา
มาคนเดียวเหรอ
แล้วไม่ให้บอกเลยผมไม่บอกกันแล้วเหรอมันนี่ถือเป็นลมไปแล้วมั้ง
ไม่หนูไม่บอกแม่แต่แม่แกไม่ค่อยสบายเดี๋ยวแกไม่ค่อยโรคจำเป็นนอกไม่เป็นไร
ขี่ล่วงมาเองเหรอ
มีคนเขาบอกว่า พลเมืองดีเขาเห็นแกขี่แผลลงมาแล้วเขาก็แจ้ง
ตอนเช้าเหรอ
9 โมงหน่อยๆค่ะเห็นเขาบอก
ยังไม่ถึง9 โมงเลย
เฮ้ยมาไปเมื่อกี้ยังไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้วิ่งไปหนอง
เรา2 โมงครึ่งอ่ะ
เขาบอก9 โมงแล้วมาเจอก็คือรถทับร่างแล้วแล้วคอหมุนได้รอบแล้วค่ะ เขาก็ปั๊มเลยมันไม่รอดแล้วเพราะคอหมุนได้รอบแล้ว
ไงคะคุณยาย
เขาก็นิสัยดีนะแต่ว่าเขากินเหล้า
อ๋อชอบกินเหล้า
นิสัยดีแต่ชอบกินเหล้า
ค่ะอ๋อ
กินทุกวันน่ะเหล้าอ่ะนี่ก็คงเมาอ่ะเพราะยาดองขวดยาดองยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
ค่ะ อันนี้คุณยายอะไรคะ
ยายแป๋วค่ะ
คุณยายแป๋วชื่อคุณยายแป๋วนามสกุลอะไรคะคุณยาย
ชื่อจริงเอาชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อเด่นชื่อจริงค่ะคุณยาย
ชื่ออนงแป้นศรี
ค่ะอายุเท่าไหร่ละคะ
70ลูก
ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนี่คือยังไงนะ
ก็คือเขาก็นั่งอยู่ที่บ้านนะครับเข้าไปหาเข้าไปก็ไปนั่งกินเหล้าอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบว่าจะเมาแล้วเราก็เลยไม่ให้กลับก็เลยกางเต็นท์ให้นอนแล้วเขาเพิ่งตื่นมาเมื่อเช้าเนี่ยออกมาอีกบ้านหนึ่งก็มานอนแล้ว สงสัยว่านอนแล้วเปลมันขาดเขาก็เลยจะเพื่อที่จะกลับมานี่แหละ แล้วเขาก็ออกมาประมาณ9 โมงกว่าๆ แล้วออกมาแล้วทีนี้ผมก็ไปทำงานแล้วผมก็ไม่รู้เพิ่งได้ข่าวก็เลยมา ว่าตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน
กินตั้งแต่ตอนไหนถึงไหน
เขาไปกินที่อื่นมาแล้วนะแล้วก็เข้าไปที่บ้านผมประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆนี่แหละ
ปกติเขาเป็นคนกินเหล้าอะไรเยอะไหม
ก็กินเขากินปกติ ทุกวัน
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อตะ ตะนะแต่ชื่อจริงผมว่าไม่ค่อยเคยไอ้นี่
หนูชื่ออะไร
ชื่อโอมครับ